เชี่ยเอยผมเป็นไรไม่รู้อะ
เอ้า
ช่วยผมหน่อยดิ
เอ้ยได้ได้แล้วเป็นไงอ่ะ
ผมรู้สึกไม่เติร์กเลยวะ
โถพวก เอาน่า
แล้วช่วงนี้แม่งรู้สึกดาวแปลกๆอะ เออ นั่นแหละ แต่ว่ามันก็คง
มันก็คงจะแค่นั้น ความจริงที่เราอยู่ด้วยกันคงเป็นแค่ฝันลมลมวันวัน เราคงไม่ได้รักกันมันก็คงจะแค่นั้น เพราะฉันไม่กล้าพูดไป คงเก็บไว้สุดลึกในใจและไม่เอ่ยพูดไปสักทีโอเคก็เธอน่ารักเพียบพร้อมอยากได้เธอเป็นแฟนไม่อยากได้เธอมาเป็นพี่น้องอยากเป็นที่หนึ่งเข้าชิงแต่ความเป็นจริงเป็นได้แค่ที่สองฐานะเราห่างกันเกินฉันคงทำได้เพียงแค่มองศัตรูไม่มากมายแค่เธอยิ้มให้ก็ทำให้ผมใจละลาย เธอน่ารักแทบบ้าเธอมันกับท้องฟ้าที่ผมไม่มีวันยังปลายเธอเป็นผู้หญิงที่ตรงใจดังฝัน ตัวฉันคนนี้อยากให้เธออยู่ข้างกัน
มันก็คงจะแค่นั้น กับความจริงที่เราอยู่ด้วยกันคงเป็นแค่ฝันลมลมวันวัน เราคงไม่ได้รักกันมันก็คงจะแค่นั้น เพราะฉันไม่กล้าพูดไป คงเก็บไว้ส่วนลึกในใจและไม่เอ่ยพูดไปสักที
โอ๊ย สะดุดหลุมอะไรวะ อะไรเนี่ย เฮ้ย สะดุดหลุมรักเลยเนี่ย เฮ้ย สะดุดหลุมรักแกซะด้วย
โอ้สะดุดหลุมรักแม่ด้วยคนงาม เหมือนเทพีที่หลงฟ้าผมคงจะหลงทาง ดั่งคิวปิดที่ชี้สอนบอกผลคอยประสงค์ตาม อยากจะออกแต่ติดแงกทุกหนทาง แล้วแต่คุณจะคิดกับผมยังไง ใช่ถึงผมขมนอกแต่ผมเอาหวานใน แกอาจจะพบเจอผู้คนที่ดีกว่าผมอยู่ถมไปนำรักสลักออกเอาเรื่องทั้งหมดลงสลักใจ
คงจะแค่นั้
มันคงจะแค่นั้น
น
มันคงจะแค่ฝันเพราะความเป็นจริงมันคงไม่ตามที่คาดหวัง เราเป็นเหมือนดังเส้นขนานที่ไม่มีวันบรรจบกัน
คงจะแค่นั้
อยากจะบอกชอบแต่ว่ามันติดสถานะ ถ้าตัวผมนะบอกไปคุณก็คงไม่ขานรับ ความสัมพันธ์มันขมขื่นทำไมคนอื่นมันหวานนักวะไอ้เหี้ย
นมันก็คงจะแค่นั้น กับความจริงที่เราอยู่ด้วยกันคงเป็นแค่ฝันลมลมวันวัน เราคงไม่ได้รักกันมันก็คงจะแค่นั้น เพราะฉันไม่กล้าพูดไป คงเก็บไว้ส่วนลึกในใจและไม่เอ่ยพูดไปสักที
ฮ่า ผมอยากคบกับเธอนะเว้ย แต่ว่าแบบ มันคงไม่ได้ตามฝันว่ะ
เออ กูเข้าใจเว้ย ก็ความสัมพันธ์มันไม่ work อะ
นั่นแหละ ระดับเรามันต่างกันเกินเว้ย ก็อย่างที่ว่า สุดท้ายมันก็แค่นั้น
โอเค